สวัสดีค่ะ วันนี้ทดสอบระบบด้วย แล้วก็จะมาแบ่งปันเรื่องของกล้วยไม้แดงอุบลด้วยค่ะ คือตอนที่ไปฟัง <laughs> ไลฟ์มา3รอบนี้ก็คือมีปัญหาเรื่องของเสียง วันนี้ก็เลยแก้เบื้องต้นด้วยการ รีสตาร์ทเครื่องใหม่ออกจากไลน์แล้วก็เสียบชาร์จแบตเตอรี่ไปด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ใช้ ใช้แบตเตอรี่ ไม่ได้ใช้เสียบปลั๊กนะคะ ไม่ได้เสียบปลั๊ก แล้วก็ไม่ได้ดูอินเทอร์เน็ตว่าโอเคไหม แต่วันนี้คือพยายามให้ทุกอย่างนี่คือ <laughs> พร้อมมากๆนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปดู เพราะว่าตอนนี้มันจะไม่สามารถมอนิเตอร์ตัวเองว่าเสียงเป็นยังไง นอกจากว่าจะมีเพื่อนฟังที่กำลังไลฟ์อยู่ในตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะพูดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไลฟ์จบแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูนะคะว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง กล้วยไม้แดงอุบลค่ะ ชื่อก็บอกแล้วว่าเกี่ยวข้องกับอุบลแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นกล้วยไม้ที่เป็นผลงานของคณะเกษตรศาสตร์ม.อุบลนะคะนะเราเลื่อนภาพยังไงเอ่ย เมื่อวานยังเลื่อนได้นี่นาทำไมไม่เปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนละ โอเค อันนี้เป็นภาพมุมต่ำนะคะ มุมเงย ภาพมุมเงยของกล้วยไม้แดงอุบล ก็คือว่ากล้วยไม้แดงอุบลนะคะ เป็นกล้วยไม้ที่อยู่ในสกุลม้าวิ่ง มีการกระจายพันธุ์ตามธรรมชาติอยู่ทางภาคอีสานของประเทศไทยนะคะ ก็จะพบมากที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ จึงเป็นกล้วยไม้พื้นเมืองที่เรียกว่าคู่ควรในการอนุรักษ์ไว้นะคะ แดงอุบลนั้นออกดอกเป็นช่อตั้งยาวนะคะ สีของดอกก็จะเป็นสีชมพูอ่อน แล้วก็มีไปจนถึงม่วงเข้มนะคะ ดอกมีขนาดใหญ่ใหญ่ถึง 4 เซนติเมตรด้วยกันค่ะ ซึ่งใหญ่กว่ากล้วยไม้สายพันธุ์อื่นๆในสกุลม้าวิ่ง ช่อดอกอยู่บนต้นได้ประมาณ 1 เดือนค่ะ แล้วก็จะออกดอกในช่วงฤดูฝน การเลี้ยงนะคะ ปลูกในที่มีแสงอยู่ที่ 80% เครื่องปลูกก็ควรจะมีที่ระบายน้ำได้ดีนะคะ ก็จะใช้จำพวกถ่าน จำพวกหิน แล้วก็โรยทับเครื่องปลูกด้วย ใบก้ามปูหมักนะคะ แดงอุบลนั้นเป็นพืชที่ไม่ชอบความชื้นมากนักนะคะ เพราะว่าจะทำให้เน่าได้ แต่ก็สามารถทนความแล้งได้ดีค่ะ แดงอุบลเป็นผลงานวิจัย แล้วก็สำรวจเก็บรวบรวมข้อมูลพันธุ์กล้วยไม้แดงอุบลนะคะ ก็ ศึกษาตามแหล่งธรรมชาติ แล้วก็ลักษณะต่างๆของกล้วยไม้พันธุ์นี้นั้น มีการ เพาะเมล็ด แล้วก็ทดลองเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ กล้วยไม้แดงอุบลเป็นการเพาะเมล็ด แล้วก็ขยายพันธุ์โดยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อในสภาพที่ปลอดเชื้อ การศึกษาการเจริญเติบโตของ ต้นอ่อนในโรงเรือน ซึ่ง ผลก็ปรากฏว่า ได้ขยายผลต่อนะคะ เป็นการปรับปรุงพันธุ์และขยายผลต่อที่เป็นน่าภาคภูมิใจมาก ก็คือว่าที่ฉันปลูกเนี่ยก็จะเป็น แดงอุบลนะคะ แต่ว่าล่าสุด มีการพัฒนาสายพันธุ์ ลูกผสมระหว่างแดงอุบลกับกล้วยไม้พันธุ์เข็มแดงค่ะ แล้วก็ออกมาสวยมาก สวยมากซึ่งอยากเป็นเจ้าของมากนะคะ แต่ยังไม่มีโอกาส และก็กล้วยไม้ที่ว่านี้นะคะ เป็นลูกผสมระหว่างกล้วยไม้แดงอุบล แล้วก็กล้วยไม้ที่ชื่อว่าพันธุ์เข็มแดงเนี่ยนะคะ ออกมาเป็นลูกผสม แล้วก็ มีการ ขึ้นทะเบียนพันธุ์กล้วยไม้ลูกผสมพันธุ์ใหม่นี้อยู่ที่ประเทศอังกฤษแล้วด้วยนะคะ เป็นการเผยแพร่สู่สาธารณชน แล้วก็ ใช้ได้ในเชิงพาณิชย์นะคะ เป็นผลพลอยได้จาก การวิจัยและพัฒนาสายพันธุ์ แล้วก็ สามารถที่จะผลิตกล้วยไม้ชนิดนี้นะคะ ทนร้อนได้ด้วย ชื่อสายพันธุ์ใหม่ ชื่อว่ากล้วยไม้ Phalaenopsis วารินวาริน หรือเรียกสั้นๆว่าวารินวารินนั่นเองนะคะ คือเขาจะสวย สวยกว่าแดงอุบล เดี๋ยวลองแชร์ภาพจะได้ไหมเอ่ย แชร์ภาพ วารินวารินให้ดูนะคะ มีอยู่ภาพหนึ่งของมออุบล เดี๋ยวหยุดแชร์ภาพนี้ก่อน แชร์หน้าจอของมออุบล โอเค เดี๋ยวลองขยายได้ไหมคะ ขยายให้ดู วารินวารินว่าสวยขนาดไหนนะคะ เนี่ยลูกผสมเห็นไหมคะ แดงอุบลกับพันเข็มแดง มาเป็น วารินวารินสวยมากค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีแดงวารินวารินนะคะ อยากจะมาแชร์กันบอกได้นะคะ โอ้สวยจังเลยอยากเป็นเจ้าของ ไม่แน่ใจว่าที่ม.อุบลถ้าที่คณะเกษตรศาสตร์ยังมีอยู่หรือเปล่า อ้าว ลืมแชร์ <laughs> แป๊บนึง โอเค นี่ ผลพลอยได้จากงานวิจัยปรับปรุงพันธุ์กล้วยไม้ สามารถผลิตกล้วยไม้ ที่ทนร้อนนะคะ กล้วยไม้ ฟาเลนอปซิส ออกเสียงถูกปะ วารินวารินนะคะ ขึ้นทะเบียนในเชิงพาณิชย์แล้วที่ประเทศอังกฤษ โอ้โห ขอแสดงความยินดี แล้วก็ชื่นชม ใน เรียกว่าความสามารถของคณะวิจัย คณะเกษตรศาสตร์ม.อุบลด้วยนะคะเอาล่ะวันนี้ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวครั้งหน้าจะมีดอกไม้หรือว่าพันธุ์พืชอะไรต่างๆมาฝากกันก็ติดตามได้นะคะ ทางช่องของเบนเอง แล้วก็ Facebook Fanpage สวนคุณย่า Arma Garden รวมทั้ง YouTube ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ